น้องๆมีดินสอแล้วนะจ๊ะเราเรียนกันค่ะ
อะไรนะครับ
<laughs> เราจะเรียนกันเราเล่นนี่เป็นเรื่องของความสนุกค่ะ
ดีครับไม่งั้นจะเชิญคุณออกอ่ะให้รู้ซะบ้างว่าตอนนี้ไม่เหมาะกับการเรียนหนังสือ
เราไม่ทำแบบนั้นแน่ๆอ๋อไม่ค่ะ แล้วนะฉันอยากให้คุณดูว่าเกิดอะไรขึ้นตอนทิ้งกระดาษแล้วก็หนังสือ
หนังสือชนะนะ
หนังสือชนะค่ะแต่ว่า คำถามที่น้องๆต้องตอบวันนี้ก็คือถ้าพี่วางกระดาษไว้บนหนังสือมันจะตกด้วยความเร็วเท่ากันหรือว่ากระดาษจะค่อยๆตกตามถ้าตอบถูกรับไปเลย5 คะแนนนะคะเด็กๆ
หนูคิดว่าจะอาจจะตกทีหลังนะคะ
คิดว่าอาจตกทีหลังเหรอเพราะอะไรอ่ะ
ค่ะ เพราะว่ากระดาษเนี่ยมันเบากว่าหนังสือ ฉะนั้น เลยคิดว่ามันจะลอยมากกว่าจะทิ้งตัวลงมาแบบนี้
ผมคิดว่าน่าจะตกมาพร้อมกันเพราะไม่มีอากาศลอยอยู่บนหนังสือเลยอะ
โอเค
ผมไม่รู้ครับ
เอาไม่รู้เหรอจ๊ะเห็นด้วยกับนิกพูดใช่ไหม
ครับ
ได้เวลามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเค เอาดูนะ นี่
อ๋อฮะ
เป็นไงล่ะคะ
ตกมาพร้อมกันนะครับ
<laughs> เห็นไหมพวกเขาตอบถูกหมายถึงทีมสีแดงรับไปเลยในช่วงนี้5 คะแนน
เฮ้ย
<laughs> ตอนที่ทิ้งกระดาษและหนังสือแยกกันมันจะขัดกับโมเลกุลของอากาศแล้วก็ค่อยๆตกลงมาเราจะเห็นว่ากระดาษจะตกลงมาช้ากว่าหนังสือมากเลยทีเดียว
เอาละครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนวางกระดาษบนหนังสือล่ะเพราะว่าโมเลกุลของอากาศยังอยู่ในนั้น
อ๋อโมเลกุลของอากาศยังอยู่นะคะแต่ว่าหนังสือทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังแล้วก็หยุดโมเลกุลของอากาศจากกระดาษซึ่งทำให้ตกมาเร็วพร้อมกันเลย
ถ้าไม่มีอากาศล่ะครับ
เอ๊ะทำไมถามมากจังเลยคะดรูแหมจริงๆเลย <laughs> นี่เป็นคำถามสุดท้ายถ้าไม่มีอากาศพวกมันจะตกลงมาเร็วพร้อมกันเพราะว่าทุกวัตถุตกลงมาที่ความเร็วเดียวกันกับแรงโน้มถ่วงเราจะคว้าช้างหรือว่าขนนกทุกอย่างก็จะตกที่ความเร็วเท่ากัน
คำถามสุดท้ายแล้วนะ สุดยอดเลยครับ